สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิดที่มีทั้งความรวดเร็วและความกล้าหาญอย่างมาก พวกมันสามารถท้าทายงูพิษขนาดใหญ่ สามารถล่าตามลำพัง และต่อสู้กับผู้อยู่อาศัยที่อันตรายที่สุดของแอฟริกาได้อีกด้วย แต่ชีวิตของพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป เพราะในสภาพที่เลวร้ายของสวรรค์หน้าอันกว้างใหญ่ มีอันตรายไม่เพียงรออยู่หลังพุ่มไม้ทุกต้นเท่านั้น แต่ยังรอพวกมันอยู่ในอากาศอีกด้วยสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความว่องไวและความกล้าหาญอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตของพังพอนอียิปต์กันค่ะ พังพอนอียิปต์เป็นตัวแทนทั่วไปของครอบครัวพังพอน มีลักษณะเด่นด้วยหางที่ยาวพร้อมกับผู้ที่สวยงาม ร่างกายที่หนาแน่น และมีสีน้ำตาลเทา โดยมีความยาวลำตัวประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง สี่ กิโลกรัม สัตว์เหล่านี้ส่วนใหญ่พบในแอฟริกาตอนเหนือและตะวันออก และเป็นพังพอนเพียงชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในยุโรปด้วย พังพอนอียิปต์มีลักษณะทั่วไปของนักล่าที่ดี การมองเห็นที่เฉียบแหลม ช่วยในการตรวจจับเป้าหมายในระยะไกล ดวงตาขนาดใหญ่ให้ความสามารถในการมองเห็นในความมืด การได้ยินที่ดีทำให้สามารถตรวจจับการมีอยู่ของเหยื่อได้ และการรับรู้กลิ่นที่ยอดเยี่ยม ช่วยจินตนาการสิ่งที่เกิดขึ้นนอกขอบเขตการมองเห็น ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในพืชพันธุ์ที่ขึ้นสูง พังพอนอียิปต์ยังมีความสามารถจับปลาในระหว่างวันได้อีกด้วย ญาติสนิทอย่างพังพอนแคระและพังพอนลาย จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน โดยอาศัยความช่วยเหลือจากครอบครัวที่เป็นมิตร ในทุกสถานการณ์ สัตว์เหล่านี้ทำให้สิ่งมีชีวิตที่มีพิษต่างๆดูอันตรายน้อยลงอย่างมาก แต่พังพอนอียิปต์กลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป และส่วนใหญ่มักเดินทางโดยลำพัง เหยื่อส่วนใหญ่คือแมลงต่างๆ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก หรือแม้แต่นกและไข่ของมันด้วย ในการค้นหาอาหาร ผู้ล่าจะสำรวจทุกซอกทุกมุมที่เหยื่ออาจซ่อนตัวอยู่ในนั้น กรงเล็บที่ยาวทำให้พวกมันกลายเป็นนักขุดที่มีทักษะ ซึ่งเปิดโอกาสให้เข้าถึงเป้าหมายที่ซ่อนเร้นได้อย่างปลอดภัย แต่แน่นอนว่าเหยื่อที่มีชื่อเสียงและอันตรายที่สุดของพังพอนก็คืองูพิษ และเมื่อคำนึงถึงแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันแล้ว หลายชนิดก็มีพิษร้ายแรงอย่างมาก เช่นงูเห่าหรือแม้แต่แบล็กแมมบ้า ถือว่าเป็นงูที่มีพิษมากที่สุดในทวีป ที่สามารถขวางทางนักล่าตัวน้อยได้ อย่างไรก็ตาม ความคล่องตัวกับความยืดหยุ่นและปฏิกิริยาที่รวดเร็ว ทำให้พังพอนไม่เพียงแต่หลบการโจมตีได้เท่านั้น แต่ยังสามารถโจมตีงูได้สำเร็จด้วย พังพอนก็สามารถโดนพิษของงูได้เช่นกัน แต่ด้วยวิวัฒนาการมาหลายปี ทำให้พังพอนมีภูมิต้านทานต่อสารพิษของสัตว์เลื้อยคลานเพิ่มขึ้น แต่ไม่ว่าในกรณีใด การโจมตีจากศัตรูที่เป็นอันตรายดังกล่าวก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ นักล่าที่มีประสบการณ์สามารถจัดการกับสัตว์เลื้อยคลานได้อย่างรวดเร็ว มันจะกัดที่หัวของงูเอาไว้ ถึงแม้ว่าขากรรไกรของนักล่าจะไม่แข็งแรงพอ แต่ฟันที่แหลมคมก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้งูไม่มีทางหนีไปไหนได้ งูที่มีขนาดใหญ่กว่านักล่าหลายเท่า จะสนองความอยากอาหารได้อย่างสมบูรณ์ ในสเปนกระต่ายจำนวนมากได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากพังพอน พวกมันมีความว่องไวและตื่นตัวอยู่เสมอ บางครั้งก็ชอบซ่อนตัวในที่หลบภัย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรอดพ้นจากนักล่าที่มีทักษะ และการโจมตีอย่างกระทันหันก็ทำให้ไม่มีทางหลบหนี พังพอนมีกรามที่ไม่แข็งแรงมากนัก ทำให้กระต่ายสามารถหลุดจากการกัดได้ ในขณะที่พังพอนก็ไม่ยอมแพ้ และใช้ประสาทสัมผัสรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยม จึงค้นพบเป้าหมายที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งจะไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะหลบหนี เป้าหมายที่น่าดึงดูดไม่น้อยคือสัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก ถึงแม้พวกมันจะมีความคล่องตัวก็ตาม แต่ก็มักจะไม่สามารถแข่งขันกับนักล่าที่รวดเร็ว ซึ่งสามารถแซงหน้าเหยื่อที่ว่องไวที่สุดได้ แม้จะอยู่ในหมู่สัตว์กินเนื้อก็ตาม แต่พังพอนก็สามารถเปลี่ยนอาหารเป็นผลไม้และผลเบอร์รี่ ซึ่งช่วยรักษาสมดุลของวิตามินและแร่ธาตุ และเพียงสนองความหิวในกรณีที่ขาดแคลนอาหาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการล่าสัตว์ พังพอนอียิปต์สามารถเดินทางเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มเล็กๆ โดยปกติพวกมันมักจะชอบเนื้อสด แต่ในเวลาที่ยากลำบาก ซากสัตว์ก็สามารถเป็นอาหารที่ทดแทนได้ แม้ว่าซากดังกล่าวจะเพียงพอสำหรับทุกตัว แต่ด้วยสัตว์เหล่านี้มีชื่อเสียงในด้านนิสัยดุร้าย และสามารถเริ่มการต่อสู้กันได้แม้จะอยู่ในกลุ่มเล็กๆก็ตาม ในกรณีฉุกเฉิน พังพอนก็มีความกล้าหาญอย่างมาก และสามารถขับไล่ศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดออกไปได้ ถึงแม้จะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็ตาม สัตว์ตัวน้อยก็พยายามโจมตีอย่างสิ้นหวังเพื่อขับไล่ศัตรูออกไป พฤติกรรมนี้ไม่ได้เป็นเรื่องปกติโดยสิ้นเชิงสำหรับเหยื่อ ดังนั้น สิงโตจึงไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสัตว์ตัวเล็กที่กล้าหาญตัวนี้ เนื่องจากขนาดที่พอเหมาะ พังพอนจึงมีศัตรูจำนวนมาก นกล่าเหยื่อก็กลายเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ซึ่งสัตว์ตัวเล็กๆก็เป็นเป้าหมายหลักของมัน เนื่องจากพังพอนระมัดระวัง นกล่าเหยื่อจึงไม่มีทางจับมันได้ง่ายๆ ในสถานการณ์อันตราย มันจะซ่อนตัวอยู่ในหญ้าสูงหรือรีบไปหลุมที่ใกล้ที่สุด ซึ่งไม่น่าจะมีใครมารบกวน โพรงที่ขุดเองหรือถูกสัตว์อื่นทิ้งไว้ กลายเป็นที่พักพิงและเป็นที่อยู่สำหรับการสืบพันธุ์ที่ยอดเยี่ยม ลูกหลานเมื่ออายุได้สี่เดือน พวกมันจะติดตามแม่ไปทุกหนทุกแห่ง และพยายามล่าสัตว์ด้วยตัวเอง ถึงแม้จะประสบความสำเร็จ แต่โอกาสที่จะอยู่รอดโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือมีน้อยมาก วัยรุ่นยังคงพึ่งพาแม่เป็นส่วนใหญ่ และจะอยู่เคียงข้างแม่ตลอดปีแรกของชีวิต พังพอนอียิปต์ได้รับความเคารพนับถือ เพราะบางครั้งพวกมันทำลายรังของจระเข้ที่อันตรายได้ด้วย พวกมันยังถูกเลี้ยงไว้เพื่อต่อสู้กับงูพิษ อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันสัตว์ต่างๆ ต้องทนทุกข์ทรมานจากการลุกล้ำของถิ่นที่อยู่อาศัย แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วพวกมันจะมีช่วงอายุขัยที่ยาวนาน ซึ่งในสภาพธรรมชาติอาจเกินสิบปี ทักษะในการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่แตกต่างกัน มีส่วนช่วยในการรักษาประชากร และในปัจจุบันก็ไม่มีอะไรคุกคามความเป็นอยู่ที่ดีของนักล่าที่กล้าหาญเหล่านี้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีความกระตือรือร้นและเชี่ยวชาญศิลปะการจับปลาอย่างมาก ถึงแม้จะอยู่ในสภาพอากาศที่รุนแรงก็ตาม แต่พวกมันก็สามารถปรับตัวในฤดูหนาวอันโหดร้ายได้ดีกว่าญาติตัวอื่นๆ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีความสัมพันธ์ทางครอบครัวอย่างใกล้ชิด แต่พวกมันก็มีศัตรูที่สามารถรุกล้ำอาณาเขตได้อย่างไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความสามัคคีและมีความกล้าหาญอย่างมาก พบกับชีวิตของนากแคนาดากันค่ะ นากแคนาดาเป็นตัวแทนทั่วไปของตระกูลเพียงพร ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือ โดยมีความยาวลำตัวเฉลี่ยสูงสุดถึง หนึ่ง เมตร และมีน้ำหนักได้มากกว่า สิบ กิโลกรัม นากยังเป็นนักว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม พวกมันมีร่างกายเพื่อการล่าสัตว์ใต้น้ำโดยเฉพาะ ลำตัวที่เพรียวบาง อุ้งเท้าเป็นพังผืด และหางขนาดใหญ่ที่ยืดหยุ่นได้ ช่วยให้มันทำความเร็วได้ถึง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปอดที่พัฒนาแล้วกับขนที่กันน้ำได้ และเยื่อเปิดปิดพิเศษที่หูและจมูก ช่วยให้อยู่ใต้น้ำได้นานถึง แปด นาที ซึ่งเพียงพอสำหรับการสำรวจก้นทะเล เพื่อค้นหาหอยหรือไล่ล่าปลาที่มีความว่องไว การล่าที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในน้ำตื้น ซึ่งมีโอกาสในการจับปลาเทราแม้จะอยู่ในลำธารแคบๆก็ตาม การจับเหยื่อวิธีนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เพราะเพื่อที่จะจับปลาที่แข็งแรงได้ มันต้องมีความอดทนและมีความรวดเร็วอย่างมาก และกระแสน้ำที่แรงจะทำให้งานซับซ้อนมากขึ้น ดังนั้นการกัดเข้าที่หัวของปลาจึงเป็นวิธีจัดการที่ดีที่สุด เมื่อเริ่มมีอากาศหนาวเย็น นากก็จะไม่หยุดหาอาหาร พวกมันยังคงนำถ้วยรางวัลสำคัญขึ้นฝั่งได้สำเร็จ เมื่ออุณหภูมิของน้ำลดลง จะทำให้ปลาเคลื่อนไหวน้อยลงด้วย และยังช่วยให้การล่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น สายตาที่ไม่ดีในการมองเหยื่อใต้น้ำ ได้รับการชดเชยด้วยหนวดที่ละเอียดอ่อน เป็นตัวช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวใต้น้ำได้ดี ร่างกายที่ยืดหยุ่นและขาสั้น ช่วยให้สามารถใช้วิธีการเคลื่อนไหวแบบพิเศษบนผิวหิมะได้ดี การไถลไปบนหิมะมีอะไรมากกว่าความสนุกสนาน เพราะขั้นตอนดังกล่าวไม่เพียงแต่ทำความสะอาดขนเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาชั้นอากาศไว้และคอยปกป้องผิวหนังไม่ให้เปียกน้ำ ทำให้นากอยู่ได้เป็นเวลานานแม้อยู่ในน้ำเย็นจัด ในฤดูหนาวของปี พวกมันจะต้องต่อสู้กับแหล่งน้ำที่ถูกแช่แข็งเป็นประจำ รูที่ทำขึ้นจะเป็นทางรอดจากผู้ล่าและเข้าถึงแหล่งอาหารหลักได้อีกด้วย ด้วยการมาของอากาศหนาวจัด ทำให้นากต้องใช้เวลาอยู่บนบกมากขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้ดึงดูดนักล่าเป็นฝูงตัวอื่นๆด้วย นากปรับตัวให้เข้ากับการล่าสัตว์ใต้น้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่พวกมันทำได้ไม่ดีบนพื้นผิว หากไม่รู้ตัวก็สามารถเผชิญกับอันตรายได้เช่นกัน และโคโยตี้กลายเป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่สำคัญ นี่คือนักล่าที่ฉลาดแกมโกงและมีไหวพริบที่ชอบล่าสัตว์ฟันแทะเป็นอาหาร แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากพวกมันก็จะรวมกลุ่มกัน ซึ่งทำให้สามารถเลือกเหยื่อที่ใหญ่กว่าได้ และนากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็อยู่ในเป้าหมายเช่นกัน ด้วยความเร็วสูงสุดถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โคโยตี้สามารถแซงเป้าหมายดังกล่าวได้ภายในไม่กี่วินาที แต่มันก็ไม่สามารถจัดการกับเหยื่อได้ง่ายๆ แม่ที่มีประสบการณ์มากกว่า จะหันเหความสนใจของศัตรูมาที่ตัวเอง แต่นักล่าก็มีมากเกินไป โครงสร้างของร่างกายที่พิเศษ ช่วยให้นากมีความกระฉับกระเฉงและยืดหยุ่นไม่เพียงแต่อยู่ใต้น้ำเท่านั้น ดังนั้น แม้ว่าจะมีความเร็วที่ต่ำกว่า แต่มันก็จะไม่ยอมให้ตัวเองถูกจับอย่างแน่นอน นากตัวนี้จะต้องหลบหนีโดยเร็วที่สุด แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักล่าเป็นฝูงเหล่านี้ สุดท้ายแล้วมันก็พบกับทางรอดในหลุมใต้น้ำแข็งที่สร้างขึ้น สำหรับแม่ที่ต้องปกป้องลูกๆแล้ว มันจะเร่งรีบขับไล่นักล่าอย่างไม่เกรงกลัว นากมีกรามอันทรงพลังและฟันแหลมคม ดังนั้น ในการเผชิญหน้าอย่างเปิดเผย โคโยตี้จึงไม่ได้มีโอกาสเข้าใกล้มากนัก หากพวกมันไม่สามารถจับนากได้ นักล่าเหล่านี้ก็จะไม่พลาดโอกาสที่จะล่าเหยื่อที่มีขนาดเล็กกว่า เพื่อไม่ให้ความหวังแก่คู่ต่อสู้ ชาวประมงจึงซ่อนถ้วยรางวัลไว้ใต้ชั้นน้ำแข็งและหิมะ แต่มันไม่น่าจะตระหนักถึงการได้ยินที่ยอดเยี่ยมของศัตรู อย่างไรก็ตาม โคโยตี้สามารถเดาได้เฉพาะตำแหน่งที่แน่นอนของเหยื่อเท่านั้น แต่มันไม่คุ้นเคยกับการถอยกลับจากเป้าหมาย ดังนั้นมันจึงกระโดดลงสู่พื้นหิมะอย่างต่อเนื่อง และถ้วยรางวัลขนาดมหึมาดังกล่าวก็คุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน นากจะอาศัยอยู่ในกลุ่มครอบครัวเล็กๆ ดังนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วพวกมันจึงไม่กลัวนักล่าเพียงลำพัง และพยายามขับไล่มันออกไปจากที่พักพิงของพวกมัน เช่นเดียวกับตัวแทนของตระกูลเพียงพร สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่เคยเกรงกลัวแน่นอน และพวกมันจะพยายามปกป้องสมาชิกจากการถูกบุกรุกอย่างไม่เห็นแก่ตัว แต่เมื่อนากถูกจับตัวด้วยความประหลาดใจ เหยื่อของมันก็สามารถถูกขโมยได้ ขณะเดียวกันการเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัว ก็มีโอกาสที่จะปะทะกันรุนแรง ทันใดนั้นหมาป่าก็จับหางนากแล้วพยายามดึงมันออกจากที่พักพิง ในตำแหน่งนี้เป้าหมายของมันไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ แต่มันเพียงต้องการหากำไรจากเหยื่อของผู้อื่นเท่านั้น ในฤดูหนาว เป้าหมายภาคพื้นดินสามารถดึงดูดความสนใจของนากเหล่านี้ได้ สำหรับนักล่าหนุ่มก็เป็นเพียงความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น โคโยตี้ไม่ใช่ศัตรูเพียงชนิดเดียวของนาก นกอินทรีหัวล้านก็เป็นนกล่าปลาเช่นกัน แต่เป้าหมายของมันสามารถเป็นได้ทั้งสัตว์ตัวอื่นๆ และผู้ที่อายุน้อยอีกด้วย ดังนั้น ปฏิกิริยาที่รวดเร็วจะช่วยให้นากหลบหนีไปได้ การโจมตีของนกอินทรีนั้นอันตรายอย่างมาก แต่มันก็เล็กเกินไปที่จะท้าทายสัตว์ที่โตเต็มวัย ในฤดูใบไม้ผลิ เมื่อน้ำตื้นกลายเป็นแหล่งวางไข่ของปลาแซลมอนจำนวนมาก สำหรับนากแล้ววันหยุดที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น เพราะปลาที่อ่อนแอลงหลังจากวางไข่จะไม่สามารถต้านทานได้ ดังนั้น สัตว์ขนาดยักษ์จึงถูกจับไว้ในกรามที่แข็งแรง เมื่อรับอาหารเพียงพอวัยรุ่นจึงจัดกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาของทักษะการล่าสัตว์ของพวกมัน เพราะอีกไม่นานลูกๆจะต้องหาอาหารด้วยตัวเอง โดยทั่วไปแล้ว เมื่อพิจารณาจากกลุ่มครอบครัวที่แน่นแฟ้น นากจึงไม่มีศัตรูตามธรรมชาติมากนัก และแม้จะอยู่ในป่าหลายตัวก็มีอายุมากกว่าสิบปี อย่างไรก็ตาม การล่าสัตว์ของมนุษย์และมลพิษในแหล่งน้ำทำให้สัตว์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่โดยทั่วไปแล้ว ความเป็นอยู่ที่ดีของพวกมันในปัจจุบันทำให้ไม่มีอะไรคุกคามพวกมันได้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะช่างก่อสร้างตัวน้อยที่ไม่มีใครเทียบ ที่รักในการขุดและสร้างอาณาจักรของตัวเอง ด้วยขนาดลำตัวที่เล็กของพวกมัน จึงทำให้กลายเป็นเหยื่อที่น่าพึงพอใจสำหรับนักล่ามากมาย แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็มีวิธีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ ถึงแม้จะต้องท้าทายศัตรูที่อันตรายที่สุดก็ตามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความน่ารักและปฏิกิริยาที่รวดเร็วอย่างมาก พบกับชีวิตของแพรรี่ด็อกกันค่ะ แพรรี่ด็อกเป็นสกุลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสกุลหนึ่ง อยู่ในวงกระรอก และสัตว์เหล่านี้ก็ได้ชื่อมาจากเสียงร้องที่แปลกประหลาด สัตว์ฟันแทะชนิดนี้ประกอบด้วยห้าสายพันธุ์ ซึ่งมีความแตกต่างกันเล็กน้อย พวกมันล้วนอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าแพรรี่ในทวีปอเมริกาเหนือ ด้วยความยาวลำตัวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และน้ำหนักตัวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่รังเกียจที่จะกินแมลงเป็นของว่าง แต่อาหารหลักจะประกอบด้วยหญ้าและเมล็ดพืชต่างๆ แพรรี่ด็อกเป็นสัตว์สังคมที่อาศัยอยู่ในอาณานิคมขนาดใหญ่ บางครั้งอาจอยู่รวมกันถึงร้อยตัว อาณานิคมดังกล่าวจะแบ่งออกเป็นกลุ่มครอบครัวขนาดเล็ก และในครอบครัวหนึ่งอาจมีสมาชิกได้มากกว่าสิบตัว ในขณะที่หัวหน้าของแต่ละครอบครัวจะปกป้องพื้นที่ที่แบ่งแยกอย่างชัดเจน และผู้ฝ่าฝืนอาจเผชิญกับบทลงโทษที่รุนแรง สัตว์เหล่านี้ใช้ชีวิตประจำวันด้วยความประมาทอย่างน่าประหลาดใจ โดยไม่ใส่ใจกับสัตว์นักล่าที่เข้ามาใกล้ เนื่องจากพวกมันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยแต่ละกลุ่มมีระบบสัญญาณเตือนภัยของตัวเอง ทันทีที่คนแปลกหน้าที่เป็นอันตรายเข้าใกล้ ทหารยามที่ระมัดระวังจะส่งเสียงเตือนทันที และในเวลาไม่กี่วินาที พวกมันทั้งหมดก็พาตัวเองอยู่ในสถานที่ที่นักล่าส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ สัญญาณเตือนไม่เพียงส่งเสียงเรียกให้หลบหนีเท่านั้น แต่ยังให้ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับผู้โจมตี รวมถึงขนาดตัว ตำแหน่งและทิศทางด้วย นักล่าที่รวดเร็วและมีไหวพริบเช่นโคโยตี้ แทบไม่มีโอกาสล่าได้สำเร็จ อุโมงค์ที่แตกแขนงมีความยาวสูงสุด สิบ เมตร และมีทางเข้ามากถึง สาม ทาง ซึ่งรับประกันความปลอดภัยแก่สัตว์ตัวน้อย ภัยคุกคามที่ผ่านไป และเสียงแหลมที่ได้รับชัยชนะ ก็มาพร้อมกับการเต้นรำอันหรูหรา เหนือทางเข้าจะมีเนินดินที่อัดแน่นอย่างระมัดระวัง ซึ่งช่วยปกป้องรังจากน้ำท่วม และยังทำหน้าที่เป็นหอสังเกตการณ์อีกด้วย แม้หลุมลึกเป็นที่หลบภัยที่ดีเยี่ยม แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้รับประกันความปลอดภัยได้ทั้งหมด งูพิษหลายตัวก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านของมัน และบางตัวก็ไม่รังเกียจที่จะกินลูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ แต่เพื่อปกป้องลูกหลาน แม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆก็ยังกล้าพอ ที่จะท้าทายสัตว์เลื้อยคลานที่อันตรายถึงชีวิต งูตัวร้ายกำลังสำรวจอุโมงค์ที่แตกแขนง จนหัวหน้าของครอบครัวเข้ามาขัดขวาง มันจะเข้าหาอย่างระมัดระวัง และศึกษาคู่ต่อสู้อย่างรอบคอบที่สุด เพื่อดึงดูดความสนใจของสัตว์เลื้อยคลาน มันจำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องลูกหลาน สัตว์ผู้กล้าจะกระโดดถอยหลังทันทีหลังจากการโจมตี และในความพยายามจนถึงที่สุด ก็บังคับให้งูต้องถอยกลับไปการเผชิญหน้ากับงูหางกระดิ่งนั้นอันตรายกว่ามาก เนื่องจากการกัดเพียงเล็กน้อยก็อาจถึงแก่ชีวิต อย่างไรก็ตาม สัตว์ที่กล้าหาญหลายตัวจะออกมาพบกับสัตว์เลื้อยคลานพร้อมกัน หนึ่งในนั้นมีผู้กล้าหาญเป็นพิเศษ การตอบสนองที่รวดเร็วเท่านั้น ที่ช่วยหนีจากความตายที่ใกล้เข้ามา แพรรี่ด็อกก็รู้วิธีการทำงานเป็นทีม งูที่มีพิษร้ายแรงก็ต้องยอมจำนนกับกลุ่มของคู่ต่อสู้ที่จริงจังเช่นนี้ แม้ว่าบางครั้ง พวกมันจำเป็นต้องใช้มาตรการที่รุนแรงกว่านี้ เมื่อสัตว์เลื้อยคลานไม่หลงกลการหลอกล่อของพวกมัน จึงตัดสินใจฝังแขกที่ไม่ได้รับเชิญในหลุม และเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น พื้นดินจึงถูกบดอัดแน่นอย่างทั่วถึงเพียงพรตีนดำที่เพรียวบางและยืดหยุ่น ถือเป็นฝันร้ายที่แท้จริงสำหรับแพรรี่ด็อก เพราะแม้แต่หลุมที่คดเคี้ยวที่สุด ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับสัตว์นักล่าที่กระตือรือร้นเหล่านี้ เพราะเพียงพรตีนดำเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหายาก ดังนั้นพวกมันจึงไม่ส่งผลกระทบต่อจำนวนสัตว์ฟันแทะมากนัก แม้ว่าสัญญาณเตือนที่มีประสิทธิภาพก็อาจล้มเหลวได้ร่างกายที่แบนราบของอเมริกันแบดเจอร์นั้น สังเกตเห็นได้ยากบนหญ้าสูง แต่นักล่าผู้กล้าหาญผู้นี้ก็สามารถวิ่งได้ค่อนข้างดี แพรรี่ด็อกที่โตเต็มวัยนั้นค่อนข้างคล่องแคล่ว ทำให้แบดเจอร์มีโอกาสน้อยที่จะตามพวกมันทัน อย่างไรก็ตาม เด็กๆไม่มีความคล่องตัวเหมือนผู้ใหญ่ ดังนั้นพวกมันจึงสามารถตกเป็นเหยื่อของนักล่าได้ง่าย ขนาดที่เหนือกว่าของอเมริกันแบดเจอร์นั้น ไม่ได้เป็นปัญหาในการเข้าถึงเหยื่อของมัน เพราะกรงเล็บที่ยาวและความภาคเพียรอันไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ผู้ล่ากลายเป็นนักขุดที่มีทักษะ ทางออกฉุกเฉินจะช่วยชีวิตพวกมันไว้ได้ แต่โคโยตี้เจ้าเล่ห์สามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ มันกลับกลายเป็นการช่วยเหลือคู่แข่งที่หิวโหย เมื่ออายุได้หนึ่งเดือนครึ่ง ลูกแพรรี่ด็อกจะออกจากที่อนุบาลเป็นครั้งแรก ซึ่งทางออกแต่ละจุดเต็มไปด้วยอันตรายร้ายแรง เพราะพวกมันยังไม่มีประสบการณ์สำหรับต่อต้านผู้ล่าบนบกและทางอากาศ วัยรุ่นมีหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้ เช่นการแยกทางเข้าหลุมจากมดยักษ์ แม้จะถูกกัดอย่างเจ็บปวดอย่างมาก แต่สัตว์ตัวนี้ยังคงพยายามค้นหารังที่ไม่มีอยู่จริงต่อไป การสร้างที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพวกมัน ช่วยฟื้นฟูดินและการเติบโตของวัชพืชต่างๆ สำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของเพื่อนบ้านหลายสิบสายพันธุ์นั้น ขึ้นอยู่กับโพรงจำนวนมากของพวกมันด้วย อย่างไรก็ตาม ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา สัตว์เหล่านี้ได้รับการปฏิบัติอย่างไร้ความปราณีโดยเกษตรกร เนื่องจากการหยุดชะงักของห่วงโซ่อาหาร ทำให้เพียงพรตีนดำก็หายไปเกือบหมด ในบางพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และการพัฒนาความสัมพันธ์ทางสังคม ทำให้แพรรี่ด็อกยังคงเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่พบได้ในหลายภูมิภาค ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ